สวัสดีค่ะวันนี้น้องยิหวาจะมารีวิวโดนัทดาวค่ะ เดี๋ยวจะมีอะไรบ้างตามยิหวามาเลยนะคะ
ไป
ค่ะ
นี่อันนี้ได้อะไร
เอากุญแจมาให้ค่ะ ได้อะไรมาบอก
ได้อะไรลูก
เป็นเจ
ก่อนบอกกล้อง
โอ้กุญแจห้องหมายเลขอะไรยิหวาดูออกไหม
ค่ะ
หมายเลขอะไรบอกเพื่อนๆสิเดี๋ยวพ่อดู
ที่สี่
โอ้ยเก่งมากตีมือ ห้องที่4ตอนนี้เรามาถึง The Pi Khao Down แล้วนะครับ
ไหนอ่ะ
หรือว่าโดมนับดาวนั่นเองนะฮะวันนี้พาน้องยิหวาน้องไว้นะครับ มาเรียนบรรยากาศนะครับ คืนนี้เราจะกินหมูกระทะกันที่นี่เนาะ
แม่อันไหนบ้านเราอ่ะ
นี่ แม่หนาพามา วันนี้แม่หนาพาเรามาเขามาไม่ใช่มาเขาดาวมาเปลี่ยนบรรยากาศเร็ว
ครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องพักก่อน
ผักข้างหลังครับ
ไปเดี๋ยวเรา
ผักปลอดสารพิษไปเราถ่ายรูป
ไปดูห้องพักกันก่อน เดี๋ยวพ่อค่อยมาขนของไป
ก็มีบ่า
เลยไปพูดอะไรกันได้แม่เดี๋ยวผมก็มาขนของก็ได้ ไปไว้
รถมา เดี๋ยวยายถ่ายรูปป้าย
ครับ
แม่
มาก่อน
หมูไว้เดินไปกับยายเลย
อู้
เห็นอะไรสวยๆไหมครับ
แม่ในนี้
นี่ อันนี้เขาจะเป็นบรรยากาศทางเข้านะครับเห็นไหม
มี
นี่ก็จะเป็นทางเข้ารีสอร์ทนะครับ เดี๋ยวไหนยิหวากับหมูไว้อยู่ไหน ห้องสี่ห้องสี่ ลงด้านล่างลงเลยลงเลย
มองบันไดด้วยครับมอง
หมูไว้ลองมองเท้าลูก
ดีกว่าเอามาก่อนเดี๋ยว
อ๋อไปเลย
สายย้ายสายย้าย
อ๋อนั่นไงนั่นไงยิหวาอยู่ตรงนั้นไปเลย ไปเลย
ตรงไปเลยตรงมาเลยค่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงไปเลย
ตรงนี้เหรอ
นี่มันมีทางเข้านี่ตรงนี้มันจะมีระเบียงนะครับน้อง
ไว้ ปิดตาก่อนปิด
อย่าปล่อยมือเดี๋ยวร่วง
ๆนี่ไงยิหวาอยู่ตรงนี้นี่เองนี่เห็นไหมยิหวา
ตาก่อน ปิดตาก่อนมานี่ ตามมาตรงนี้
พาเพื่อนๆ
ตามมาตรงนี้
ปิดตาก่อนโอ้มีงี้ด้วยมีอะไรเอ่ย
นี่ แม่
เฮ้ย
โอ้ยระวังระวัง อันนี้มันเป็น มันมีห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำเรา
นี่ไง นี
นะ
่
อ๋ออันนี้มีห้องน้ำของเรานะครับ
เย็นสบาย
ห้องของเรามีห้องน้ำอยู่ด้านล่างมีห้องน้ำส่วนตัวนะครับเพื่อนๆนี่
อ่ะปิดก่อนปิดก่อน
ไป ไหน
ไหนมาเปิดให้
สวยมาก
ไหนยิหวายิหวาพาเพื่อนๆไปดูหน่อยลูก
พาเพื่อนๆมาบอกกล้องก่อน
อยู่นี่
นี่
นี่ไง
ไหนพาเพื่อนๆมาดูก่อนไหน
ตรงนี้ค่ะ เย็นสบาย
โอ้ยหุยน่านอนจังเลย ไหน โอ้
มีแอร์เปิดให้ด้วย
ไหนมีเตียงด้วยมีอะไรบ้างบอกเพื่อนๆหน่อยมีอะไรอย่างแรกมีอะไร
มีแอร์แล้วก็มีโต๊ะกินข้าว
โอ้ยมีแอร์ มีโต๊ะกินข้าวไหนไหนชี้หน่อย
นี่แล้วก็มีด้วย
นี่โต๊ะกินข้าว อันนี้คืออะไร ฮะ
ค่ะ ที่ขี่
ไดโนเสาร์ใช่ไหม
ไดโนเสาร์
อ๋อไดโนเสาร์
อันนี้เป็นโต๊ะ
มันโต๊ะเหรอพ่อนึกว่าไดโนเสาร์มีอะไรอีกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มุมนี้คือมุมอะไรลูก
นี่อันนี้เป็นกาแฟ อันนี้เป็นถ้วยกาแฟ
โอ้ยมุมกาแฟ
อันนี้เป็นทีวี
ทีวีอันนี้
อันนี้ที่นอน
โอ้ยที่นอนนุ่มไหม
นุ่มอันนี้ตู้เย็น
โอ้ยนุ่มเลย ไหนตู้เย็นในตู้เย็นมีอะไรบ้างดูสิ
นี่ไง นี่ตรงนี้ มีตรงเนี้ย
ไม่มีอะไรมีแต่น้ำ <laughs> โอเค
เฮ้ยปิดเบา
ก็ บรรยากาศก็อย่างที่น้องๆเห็นนะครับนี่เห็นไหม กว้างขวางเลยเดี๋ยวให้ยายถ่ายรูปก่อน
มีน้ำด้วย
มีน้ำด้วย
แล้วก็มีผ้าด้วย นี่ด้วย
ก็บรรยากาศโอเคแล้วครับเดี๋ยวเรามาเปิดผ้าม่านพร้อมกันเนาะ นี่
อ้าวเต้ มาพี่หมามาเปิดผ้าม่านลูกเข้ามานี่เข้ามานี่
นี่ไง เราเปิดผ้าม่านแล้วโอ้ย
มีกระจก
โอ้โห
แหละที่แม่ต้องการ
นี่แหละที่ยายต้องการยายหรือแม่ต้องการ
แม่
เฮ้ยแกมีกระจกด้วย
<laughs> นี่เดี๋ยวด้านนอก
พ่อมีกระจกด้วย
เวลาออกไปด้านนอกนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะลูก
แม่ต้องการ
เวลาออกไปด้านนอกต้องระวังเพราะมันมีอันนั้นเดี๋ยวมันจะตกพ่อกลัวอันตราย วิวสวยมากนี่
เดี๋ยวเราจะกิน
สวยไหมลูกพี่วะเราจะกินหมูกระทะตรงไหน
ก็ตรงนี้
<laughs> มันกินไม่ได้
มันมุ่งไหม
อยู่ข้างนอก
เขาไม่ให้กินถ้ากินตรงเนี้ยเขาจะปรับลูกเนี่ยเราไปดูสถานที่กินหมูกระทะ
ลุกขึ้นบอกกันเดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะที่ข้างนอกไป
เร็วพาเพื่อนๆมาดูสถานที่กินหมูกระทะหน่อยเร็ว
โอ้ยหมวยอยู่ที่ไหนเนี่ย
เร็ว
แม่ปิดก่อนเดี๋ยวแอร์มันออก
มาแล้ว พาเพื่อนๆไหนพาเพื่อนๆไปดูสถานที่กินหมูกระทะหน่อย
นี่
เราไปกินตรงไหนอุ้ยมีนี่ด้านนอกโดมนะครับน้องๆมันก็จะมีนี่เลยนี่เดี๋ยวตอนเย็นนี้เราจะกินหมูกระทะเรากันตรงนี้แล้วก็จะมีนี่เลย
กิน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรตาข่ายนะครับแต่ว่าอันตรายมากใครเอาเด็กเล็กมาเนี่ยมันไม่มีที่กั้นนะครับน้องๆเนี่ย
แม่เอากุญแจออกแม่ เอาให้กินเอาหัวได้ แม่
มันไม่มีที่กั้น
แอร์มันออกแม่เข้าไปอ่ะ
ระมัดระวังนะฮะ จะต้องระมัดระวังอย่าให้เด็กมาเนี่ยต้นหมูไว้เนี่ยต้องระมัดระวังนะครับอย่าให้มาใกล้
พ่อรีวิวตรงนั้นอันนี้เป็นโต๊ะ
นะฮะถ้าคนใหญ่เนี่ยได้ดีก่อน
แม่
เหยียบดูก่อน
ในตู้เย็นมีแต่น้ำ
เสียวไม่กล้า
จำบริ
งามค่ะ
<laughs> นี่
แม่
เห็นไหมครับ
ดูดิ
บรรยากาศด้านนอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทางซ้ายนะครับแล้วก็
อะไรอ่ะ
ย่างหมูกระทะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศทางขวานะครับก็
แม่นี่อันนี้
เป็นวิวของ
จำบดีอ่ะ
ภูเขาเลยนะฮะไหน
อันนี้เป็นไหนยังอ่ะ
ที่นอนที่พักลูกที่พัก
เหรอ
ด้านนู้นนะครับก็จะเป็น
นอนได้ไหม แล้วมันจะตกไหมพ่อ
โดมเป็นโดมเลยนะฮะ
เนี่ย
ตกไม่ตกแต่มันเสียว
มากับครอบครัวค่ะพ่อแม่ลูก
มันเสียวลูก
หลานสองคน
เฮ้ยระวังระวัง
ค่ะ บรรยากาศ
โอเค เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวน้องยิหวากำลังเข้าห้องเราตอนนี้เราจะพักผ่อนก่อนเดี๋ยวรอหมูกระทะมานี่ไหนแม่กิฟอยู่ตรงนี้
พ่อเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะแอร์มันออก
นี่แม่กิฟอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวช่วงเวลานี้เราจะรอก่อนเดี๋ยวรอหมูกระทะมาเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกินหมูกระทะตอนเย็นกัน
มาค่ะ แล้วจริงคู่จริง
ครับ
หมูไว้กินอะไรครับ กินสปาเกตตี้ใช่ไหม
หมูไทยเซตหมูกระทะเหลือก็บอกเขาตรงตั้ง นี่เหรอ แล้วก็ ใส่น้ำซุป แล้วก่อนครับก่อนนะลูก อันนี้เขาก็ใส่น้ำซุปเรียบร้อยแล้วนะเจ้านี่น้ำซุปเจ้าแล้วก็จะใส่หมูสามชั้นลงไป นี่เจ้าก็จะมี นี่ชุดพักเจ้าชุดพักมีวุ้นเส้นเจ้าเห็ดเข็มทองผักบุ้งแครอทเจ้ามีไข่หนึ่งแกนแล้วก็มีหมูเจ้ามีหมูสามชั้นกับหมูชิ้น มีมาม่าต้วยเจ้าแล้วก็น้ำจิ้ม ชุดนี้ก็499 บาทเจ้าเดี๋ยวเขาจะมาย่างกันเจ้ารอสักกำก่อนเนาะ ทาให้ทั่ว จะได้บติดกระทะ โอเค เราไว้สักกำก่อนเนาะ ใส่เข็มทอง เห็นไหมต้มแต่อย่างเอาตะเกียบไปเปื้อนหมดนะลูก กินหมด
นี่ครับมีเด็กนอนดูทีวีอยู่หนึ่งคนนี่มาถึงไม่ทำอะไรเลยห้องแอร์เย็นนอนดูแต่ทีวีเลยหมูหวา
ครับมาม่า
เก่งมากเลย งอนมามันเป็นเหลืองเลยอ่ะงอนอ่ะ เราของไอ้ว่าอยู่เนี่ยซุกแล้วเนี่ย นั่งเอาใส่จีนใส่ฟองนี่
กินตีนเดียวก็พอ
อุ้ย เวลาถามก็อู้กัน
ก่อนเนอะ
ขับรถไม่ยาก
กินก่อน
เขียนใน หนึ่งจกนี่ยายกิน
นี่จอนเลย
อืม
ไปแกะเตือกินทีละอัน
ยิหวากินอะไรเช้านี้ไม่ต้องสวัสดีแล้วเช้านี้ยิหวากินอะไรบ้าง
มีข้าวต้มกับอะไรให้ฮอทดอก
มีแฮมด้วย
มีอะไรยิหวากินอะไรบ้างแนะนำสิ แล้ว
มีไส้กรอกด้วย
มีไส้กรอกมีอะไรอีก
มีข้าวต้มแล้วก็มีมายองเนสแล้วก็ซอสมะเขือเทศ
ข้าวต้ม แล้วหมูไว้ล่ะหมูไว้มีอะไรบ้างก็มีแฮม
แล้วก็มีไข่ดาวแล้ว
ไส้กรอกไข่ดาวด้วยใช่ไหม
ก็ มีผักด้วย
นี่คืออะไร
กรอบดาว
ไข่ต้มไม่ใช่ไข่ดาวไข่ต้มครับ
กรอบทุก
ไข่ลวก
นี่ไข่ต้ม ข้าวต้มของเด็กๆนะฮะ แล้วก็นี่ของยิหวาก็จะเป็นพวกแฮมพวกไส้กรอก
เอาอย่างครับ
หมูไว้กินอะไรหมูไว้ก็กินแฮมเหมือนกันนะครับน้องๆนี่
อันนี้กะ นี่กะ
ขนมมา
เอาขนมปังครับ ทานนม มีนม
ป้ายิหวาให้ยิหวาปิดคลิปก่อนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปไหนกันต่อปิดคลิปก่อนฝากช่องน้องยิหวาไว้ก่อน เร็ว
สวัสดีค่ะวันนี้น้องยิหวาจะขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดติดตามกด
อืม
subscribe กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้น้องยิหวาด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอาไป นี่อย่างนั้นคนเถอะ เปล่าก็จะเปิดก่อน
ครับ
แม่พี่หวาได้ยินเสียงตุ๊กแก